สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทาง YouTube นะครับทาง แฟนเพจนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจกันทางช่องเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์นะครับแบ่งปันประสบการณ์กันมานะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการกรรมเมื่อชาติที่แล้วนะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันนะครับเราก็จะมีวิธีการแก้หรือการลดกรรมนั่นเองครับ ความเชื่อนะครับของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ให้เราพิจารณาดูนะครับ เรามาเรื่องราวของกรรมเมื่อชาติที่แล้วครับ กรรมนี้อย่างเช่นนะครับกรรมอันแรกที่เราจะมาแบ่งปันก็คือ เป็นคนที่ไม่มีคนชื่นชมเอ็นดูนะครับหรือว่าเราขาดเสน่ห์นั่นเองนะครับกรรมที่แล้วก็บอกว่าไม่เคยถวายของหอมนะครับแก่ พระสงฆ์นะครับหรือไม่เคยทำบุญเกี่ยวกับของหอมเลยนะครับฉะนั้นในการลดกรรมณชาตินี้ก็คือนะครับ ให้เราหมั่นทำบุญไหว้พระนะครับทุกวันพระนะครับถวายธูปหอมนะครับถวายเทียน ดอกไม้สดพวงมาลัยนะครับทองคำเปลวประดับน้ำอบ น้ำปรุงนะครับแล้วก็ ประพฤติดีนะครับปฏิบัติชอบต่อผู้อื่นคิดดีทำดีพูดดีนะครับให้ผู้อื่นได้ดีนะครับไม่ให้ร้ายต่อคนอื่นนะครับนี่คือการลดกรรมณชาติปัจจุบันนะครับ สอง เป็นที่รังเกียจนะครับหรือมีกลิ่นที่ไม่ ไม่ประสงค์นะครับอยู่ในตัวเราเองนะครับ ก็อาจจะเป็นกรรมก่อนอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าการติเตียนดูแคลนผู้ที่ชอบทำบุญหรือทำทาน นะครับอย่างเช่น เหมือน พระเทศนานะครับบอกว่ามีคนหนึ่งนะครับที่ไปตกปลานะครับอยู่ข้างวัด แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับมาทำบุญที่วัดนะครับ คนที่มาทำบุญที่วัดนะครับก็ เพ่ <clears throat> งเล็งไปที่บ่อปลา แล้วก็ไป เหมือนกับภาวนานะครับกับคนตกปลาว่าไม่กลัวบาปหรือมาทำบาปมาทำบาปทำไมมาตกปลาทำไมเดี๋ยวก็บาปเดี๋ยวก็ตกนรกหรอกนะครับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วส่วนคนตกปลานะครับก็มองไปที่วัดนะครับซึ่งอยู่ข้างๆบ่อตกปลานะครับก็บอกว่า ขอโทษขออภัยด้วยข้าพเจ้าไม่มีอาหารกับข้าวนะครับที่จะไปเลี้ยงครอบครัวจริงๆนะครับไม่ไม่มีอะไรที่ไปให้พ่อให้แม่ได้กินจริงๆเรายากจนนะครับเราไม่มีอาหารนะครับที่จะไปกินเช้าหรือกินเที่ยงหรือกินเย็นต้องขออภัยด้วยต้องขอโทษขออโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยนะที่ข้าพเจ้าได้มาตกปลาในครั้งนี้นะครับซึ่งพระองค์ก็บอกว่า พระองค์เทศนาก็บอกว่า ระวังนะคนที่อยู่ในวัดนะครับแต่เป็นนินทาคนที่ตกปลานะครับจะบาปกว่า นะครับฉะนั้นให้เราได้เห็นว่านะครับก็คือเหมือนกับเราไป ติเตียนนะครับ คนอื่นนะครับโดยที่เราไม่ได้มีเจตเราไม่รู้นะครับว่าเจตนาของเราจริงๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็ส่งผลนะครับทำให้เราเป็นอีกกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เรา เป็นเป็นคนที่ไม่ชอบเรานะครับฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการลดกรรมก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือมันทำความดีนะครับแล้วก็ปฏิบัติชอบต่อผู้อื่นคิดดีทำดีพูดดีกับผู้อื่นได้ดีนะฮะไม่ให้ร้ายผู้อื่นอันนี้ก็จะเป็นการแก้กรรมในเรื่องของเป็นคนที่เป็นคนที่คนไม่ค่อยชอบนะครับมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตัวอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาครับ <coughs> ข้อที่สามครับไปไหนมาไหนลำบากนะครับมีแต่อุปสรรค ซึ่งกรรมอดีตชาติก่อนเนี่ยอาจจะเคยทำลายหนทางสัญจรของวัด หรือของชาวบ้านนะครับหรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะเนี่ยได้รับความไม่สะดวกนะครับอาจจะไปทำร้าย หนทางนะครับนี้ การลดกรรมนะครับเขาก็บอกว่า ให้เราเนี่ยนะครับบริจาคทรัพย์หรือแรงกายช่วยสร้างสะพานนะครับสร้างทางทางอันเป็นประโยชน์แก่วัดหรือชุมชนนะครับเล็กๆนะครับหรือชุมชนเล็กๆช่วยผู้คนยากไร้ให้ได้มียวดยานพาหนะหรือทางสัญจรที่สะดวกขึ้นอ่านะครับก็เหมือนกับเราไปช่วยเหลือกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับอาจจะไป ตามกำลังศรัทธาให้เราช่วยได้นะครับให้เขาได้สะดวกสบายขึ้นก็จะลดกรรม ตรงนี้นะครับที่ไปไหนมาไหนลำบากแล้วก็มีอุปสรรคได้นะครับ ข้อที่สี่ครับเป็นคนรับใช้ เป็นคนรับใช้เขาร่ำไปนะครับก็คือรับใช้ตลอดนะครับก็คืออาจจะเป็นกรรมอาจจะมาจากเคยเนรคุณ ผู้ที่มีพระคุณแก่ตนนะครับเมื่ออดีตชาติก่อนนะครับที่ในการลดกรรมก็คือตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยความกตัญญูนะครับร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป นะครับพระประธานนะครับทำทานทั้งกับคนและก็สัตว์นะครับที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเราก็สามารถไปทำทานได้นะครับตามที่เราสามารถช่วยได้นะครับ ข้อที่ห้าครับขัดสนอดมื้อกินมื้อนะครับอันนี้เขาบอกว่ากรรมเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยนะครับเคย เราเรียกว่าเคยละเว้นการใส่บาตรนะครับคือไม่เคยเป็นผู้ให้นะครับก็คือ ไม่เคยเป็นผู้ให้ทานนะครับเมื่อมีคนยากไร้มาขอทานหรืออาหารและก็น้ำนั่นเองนะครับ ในการลดกรรมนะครับในชาตินี้ก็คือแบ่งปันอาหารน้ำเสื้อผ้าแก่คนที่ยากไร้อนาถา นะครับหรือไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของนะครับตามที่ตักบาตรทุกเช้าหรือวันพระก็ได้นะครับตามที่เราไม่เดือดร้อนนะครับเราที่เราสามารถแบ่งปัน ในตัวเราเองได้นะครับที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับแล้วก็ตามความสามารถที่ตัวเองทำได้นะครับก็ลองทำดูนะครับเราก็จะทำให้ลดกรรมในเรื่องขัดสนอดมื้อกินมื้อได้นะครับ ข้อหกครับอาภัพคู่ร้างคู่ อย่างที่บอกครับว่ากรรมตรงนี้อดีตชาติอาจจะเคยผิดลูกผิดเมียเข้ามาเมื่อชาติที่แล้วนะครับทีนี้การลดกรรมนะครับก็อาจจะเป็นบวชพระนะครับบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์นะครับ เพราะว่า กรรมของของคู่รักเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นการที่เราไม่เคยบวชนะครับก็อาจจะไป ภาวนานะครับนั่งสมาธิหรือบวชชีบวชพราหมณ์บวชพระนะครับร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ในงานแต่งคู่บ่าวสาวที่ยากจนนะครับถวายของเป็นคู่เช่นแจกันคู่ก็ได้ครับเชิงเทียนคู่หมอนคู่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็สามารถถวายได้นะครับอาจถวายในในวัดอะไรนี้นะครับ ต่อมาข้อเจ็ดครับ ได้คู่ที่เลวร้ายนะครับทำร้ายตนหรือทำให้ทำให้เป็นทุกข์นะครับ อดีตชาติเนี่ยนะครับเขามีความเชื่อว่ากรรมแต่ก่อนเนี่ยเกิดจากเคยข่มขืนเขาในชาติก่อนนะครับหรือเคยทุบตีนะครับทำร้าย คู่เราเมื่อชาติที่แล้วนะครับ ทีนี้ วิธีลดกรรมนะครับก็เหมือนกันครับก็คือ ให้เราบวชพระนะครับให้เราบวชพระนะครับหรือบวชชีพราหมณ์ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาครับแล้วก็ เพื่อที่จะอาโหสิกรรมนะครับหรือว่าสวดมนต์ก็ได้นะสวดมนต์ สวดมนต์บทอาโหสิกรรมนะครับให้กับให้เราปลดปล่อยให้เขาปลดปล่อยเรานะครับอย่างนี้นะครับบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ก็จะทำให้เบาลงเกี่ยวกับในเรื่องของกรรมจากที่เราได้คู่ที่เลวร้ายนะครับ ข้อที่แปดครับอยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลายชีวิตนะครับกรรมก็คือเคย อดีตชาติเนี่ยเขาบอกว่าเคยจับขังสัตว์นะครับเอาสัตว์มาขังไว้นะครับแล้วก็ไม่ยอมปล่อยนะครับทำให้เขาอยู่โดดเดี่ยวบั้นปลายชีวิตก็เลย อยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลายชีวิตนะครับความเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้ววิธีลดก็คือทำบุญปล่อยปลานะครับลอยลุมปล่อยปลานะครับลวนส่วนน้ำนะครับปล่อยนกปล่อยกาทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถาเด็กอนาถาและก็ สัตว์ที่อนาถาด้วยนะครับทำบุญทำทานตรงนี้นะครับเราก็จะไม่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในบั้นปลายชีวิตนะครับลองทำดูนะครับ ข้อเก้าครับรูปร่างหน้าตาไม่งดงาม รูปร่างหน้าตาไม่หล่อไม่สวยนะครับก็คืออดีตชาติแต่ก่อนอาจจะไม่เคยถวายดอกไม้หรือของหอมเลยก็ได้ ในการลดกรรมก็คือณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะให้ อดีตต่อไปเราเกิดมาอีกชาติหนึ่งเนี่ยนะครับรูปสวยงามก็เขาบอกว่าให้เราถวายพวงมาลัยดอกไม้สดบ้างนะครับแล้วก็ดอกไม้หอมหอมครับ ทำบุญบริจาคดวงตานะครับแล้วก็บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราหน้าตางดงามในภายภาคหน้าไปนะครับ ข้อสิบครับมักถูกโกงถูกเบี้ยวเงิน ถ้าเป็นในเรื่องของการความเชื่อทางธรรมเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของกรรมก็คืออดีตชาติเนี่ยเราเคยโกงเขามาก่อนเหมือนกันนะครับอดีตชาติเราเคยโกงเขามาก่อนนะครับทีนี้วิธีแก้ลดกรรมก็บอกว่าให้สละทรัพย์บริจาคร่วมการกุศลต่างๆนะครับก็ทำบุญตักบาตรบ้างนะครับ ถวายสังฆทานบ้างนะครับอุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรในทุกๆเดือนถ้าเป็นไปได้นะก็คือในทุกๆเดือนครับ ก็เอาตามที่เรา สะดวกหรือตามที่เราสามารถนะครับทำได้นะไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับ สิบเอ็ดครับ พิการนะครับทางร่างกายไม่สมประกอบ อดีตชาติเนี่ยกรรมเนี่ยเขาบอกว่าเคยจากมาการเคยทุบตีนะครับผู้บุปการีนะครับพ่อแม่หรือด่าพ่อแม่หรือทำร้ายพ่อแม่มาก่อนนะครับส่วนการลดกรรมก็คือหมั่นทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลานะครับถือศีลห้าศีลแปดเจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐานครับอันนี้เขาเรียกว่าในการลดกรรมได้นะครับ สิบสองครับมีคดีความอาจจะกรรมเคยอาจจะ อดีตชาติเนี่ยเคยพบคนทุกข์ร้อนแล้วไม่ช่วยหรือไม่พยายามหาทางช่วยเขาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การลดกรรมก็คือหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปดนะครับทุกๆสามเดือนแล้วก็ทุกๆเจ็ดวันดูนะครับนี่คือการลดกรรมครับ ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่งกรรมอาจจะมาเคยจากอดีตชาติเนี่ยอาจจะ มาจากคำว่าไม่เคยสร้างไม่เคยสงเคราะห์คนอนาถานะครับที่มาขออาหารขอชายคาหลบฝนนี้ครับไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกรรมอดีตชาติก่อนนะฮะวิธีลดกรรมในชาตินี้ก็คือร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ หมั่นไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมืองที่เราอยู่นะครับแล้วก็ ทำบุญทำทานแก่สัตว์พิการหรือสัตว์จรจัดนั่นเองนะครับ สิบสี่ครับจิตใจขุ่นมัวดุดันขี้โมโหง่ายนะฮะกรรมแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่มักตระหนี่ในการทำบุญนะครับฉะนั้นลดกรรมก็คือสวดมนต์นะครับไหว้พระทุกวันพระฝึกวิปัสสนาฐานนะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ถือศีลห้าหรือศีลแปดนะครับทุกๆสามเดือน บริจาคทานนะครับแบ่งปันเงินทองนะครับหรือสิ่งของแก่ผู้ถูกทุกข์ได้ยากหรือร่วมทำบุญบริจาคทานกับมูลนิธิสถานสงเคราะห์และวัดวาอารามต่างๆนั่นเองครับ สิบห้าครับไม่มีชื่อเสียงเขาบอกว่ากรรมแต่ก่อนอาจจะเคยติตินติฉินนินทานะทำให้ผู้อื่นเสียหายวิธีลดกรรมก็ร่วมทำบุญสร้างหอระฆังครับร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ทำทานกับคนยากไร้และก็สัตว์อนาถาครับ สิบหกครับไม่มีวาสนาบารมีกรรมอาจจะไม่เคยนับถือชื่นชมผู้ถือธรรมะเลยนะครับอันนี้นะฮะไม่มีบารมีคือกรรมอาจจะไม่เคยนับถือชื่นชมผู้ถือธรรมะนะครับ การลดกรรมชาตินี้ก็คือทำบุญสร้างพระพุทธรูปนะครับทำทานกับคนนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ สิบเจ็ดนะครับมีลูกหลานไม่ดีเกเรไม่เชื่อฟังนะครับ อดีตชาติเขาบอกว่ากรรมเนี่ยมาจากการอ่าเราอาจจะเคยทำแท้ง หรือทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อนนะครับแล้วก็ทำร้ายจิตใจครอบครัวในชาติก่อนมานะครับก็เลยมาเกิดในชาตินี้ ทีนี้วิธีการลดกรรมในชาตินี้ก็คืออ่าบวชเณรนะครับโดยให้ลูกโดยให้ลูกบวชหรือไปร่วมงานบวชนะครับจะทำให้กรรมน้อยลงแล้วก็ปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกตัวเองด้วยนะครับ สิบแปด เจอแต่คนเอาเปรียบนะครับ เขาบอกว่าเจอแต่คนเอาเปรียบอดีตชาติเนี่ยกรรมอาจจะมาจากเคยเบียดเบียนเงินทองของพ่อแม่ไว้ในอดีตชาติ เคยโกงคนไว้ในอดีตชาติขโมยเงินครอบครัวมาใช้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลดกรรมก็คือ อ่าหมั่นยึดถือศีลห้าให้มั่นนะครับไม่ดื่ม เหล้านะครับทำให้ขาดสตินะครับโดนโกงง่ายหมั่นสวดมนต์นะครับอธิษฐานบารมีนะครับขอพรให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับสิบเก้านะครับเกิดในสกุลเขาเรียกว่าสกุลต่ำต้อยอันนี้อาจกรรมอาจจะมาจาก การเคยโอหังอวดดีนะครับจิตใจคับแคบนะครับอดีตชาตินะการลดกรรมก็คือร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างพระประธานนะครับทำบุญนำทานกับคนยากไร้และสัตว์อนาถานะครับหรือพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรีนะครับ ยี่สิบครับ ไร้สง่าราศีขาดวาสนา อดีตชาติเนี่ยนะครับอาจจะมากรรมอาจจะมาจากเคยเมาสุราอาละวาดระรานผู้อื่นนะครับ วิธีลดกรรมก็คือนั่งสมาธิฝึกกรรมฐานนะครับทำทานกับคนอนาถาแล้วก็สัตว์อนาถาร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรีนะครับอันนี้คือเป็น ยี่สิบนะครับของอดีตชาติกรรมแล้วก็การลดกรรมนะครับก็อยากจะบอกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับในการเชื่อเรื่องของกรรมนะครับแต่ทางที่ดีก็คือ ถ้าเรามีโอกาสมีเวลาก็หมั่นทำบุญครับเพราะว่าเรื่องการทำบุญเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานะครับได้สบายใจขึ้นแล้วก็บุญมีส่งผลนะครับให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นทำให้เรามีสติมากขึ้นนะครับก็อนุโมทนากับทุกท่านที่ไปทำบุญในครั้งนี้นะครับลองแก้กรรมและพิจารณาดูนะครับจากช่องนะครับไลฟ์สไตล์ชัยธัชไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ YouTube นะครับของ Facebook Page แล้วก็ของ TikTok นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดกับสิ่งดีๆที่ให้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชสวัสดีครับ